เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานผมจะถามจากสไลด์คือจะให้ท่านรัฐมนตรีดูผมจะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านถามได้เลยครับ
อ้าว อ้าวไหนว่าพรรคคนรุ่นใหม่ นะเออมาทำการเมืองแบบใหม่ๆนะเราต้องไม่เอาไดโนเสาร์เราต้องไม่ล้าหลังโหโถเอ้ยนะครับนะ เขาเรียกว่าอะไรไอ้พวกอ่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนี่นะครับไปเล่นเกมการเมืองหวังให้สภาล่มนะปรากฏว่าเจอนับองค์ประชุมแบบขานชื่อเข้าไปก้าวไกลเงียบกิ๊บใบแดกนะไม่มาไม่มาประชุมเลยโอ้โห นะจะลาออกกี่โมงครับไอ้พวกสสพวกเนี้ยนะไอ้พวกสสพวกเนี้ยเขาเรียกว่าสสน้ำลาย นะน้ำลายดีแต่พูด นะไปว่าเขาคนอื่นไว้เยอะนะเออไอ้พรรคก้าวไกล